สวัสดีวันอาทิตย์สีแดงจ้า เห็นแดดร้อนๆแบบนี้เรามาทำเครื่องดื่มสตรอเบอรี่นมสดเย็นๆชื่นใจกินกันดีกว่าจ้า เริ่มแรกนะคะ ก็คือใส่สตรอเบอรี่ลงไปในกระทะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้เข้ากันให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ เปิดไฟเบาๆนะ ระวังน้ำตาลไหม้ แล้วก็หาอะไรมากดสตรอเบอรี่ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ถ้าใครไม่มีที่กดก็ใช้เป็นส้อมก็ได้ค่ะ บางคนชอบเป็นชิ้นเล็กๆ ก็กดให้แบบว่าเละๆไปเลย แต่เราก็คือจะเป็นชิ้นสตรอเบอรี่เล็กๆนิดนึง ต่อมาก็นำสตรอเบอรี่นะคะที่ได้ใส่แก้วลงไปเลยค่ะ ตอนแรกตั้งใจจะใส่นิดเดียวนะคะ แต่ว่ายังไงพลาดจ้า ครึ่งแก้วไปเลย แล้วก็ไม่สนจ้าเทเลย เทนมลงไปจ้า เทลงไป อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำแข็งเลยนะคะ เพราะว่านมกับสตรอเบอรี่ต้องพักให้เย็นก่อนนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยสตรอเบอรี่เยอะไปหวานไปค่ะ ลดหน่อยนะคะ ไปชิมกันเลยจ้า